รอเธอเป็นปี รอเธอทุกคืนรอทุกวินาที ฉันไม่เคยจะลืมคิดถึงวันที่เธอนั้นหายไป
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ ถึงอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลย
อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี
หอนางอุสาเป็นเพิงหินขนาดใหญ่ที่มีรูปทรงคล้ายดอกเห็ด ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติจากการกัดเซาะของลมและฝนมาเป็นเวลานาน ได้มีการดัดแปลงโขดหิน ให้เป็นศาสนสถาน โดยพบหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญ คือการปักใบเสมาหินขนาดใหญ่ล้อมรอบ แสดงให้เห็นว่าบริเวณนี้เคยเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์และใช้ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา มาตั้งแต่สมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก
หีบศพท้าวบารสเป็นเพิงหินที่เกิดจากหินทรายสองก้อนวางทับกัน มีร่องรอยการสกัดตกแต่งหินก้อนล่างเป็นห้องโล่ง ทางด้านทิศเหนือของเพิงหิน มีการสกัดสารหินด้านหน้าเรียบโค้งไปตามขอบหิน บริเวณเพดานของเพิงหินมีภาพเขียนสีสีแดง เป็นภาพเส้นตรงและภาพสี่เหลี่ยม
หีบศพพ่อตา ลักษณะของเพิงหินที่เกิดจากหินทรายสามก้อนวางทับกัน มีร่องรอยการสกัดตกแต่งหินก้อนล่างทำให้เกิดเป็นห้องโล่งที่อยู่ทั้งสองข้าง เป็นห้องสี่เหลี่ยม มีห้องขนาดใหญ่และห้องเล็กๆลดระดับกันหลายห้อง อาจใช้เป็นที่ฐานรูปเคารพ หรือเป็นห้องสำหรับนั่งจำศีล
หีบศพนางอุสาเป็นเพิงหินที่เกิดจากหินทรายสองก้อนวางทับกัน เพิงหินที่มีขนาดกว้างยาว ห้าคูณหก เมตร ลักษณะเป็นแกนหินขนาดเล็กสองข้าง ค้ำยันหินก้อนใหญ่ที่ซ้อนทับด้านบน ดูคล้ายกับโต๊ะหิน และมีช่องทางเข้าไปภายใน มีร่องรอยการสกัดตกแต่งหินก้อนล่างเป็นห้องสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก
กูนางอุสา เป็นเสาเฉลียงรูปดอกเห็ด ประกอบด้วยแกนหินขนาดใหญ่ความสูง สอง เมตร มีก้อนหินเป็นแผ่นขนาดใหญ่ทับอยู่ด้านบน แผ่นหินด้านบนกว้างและยาวประมาณ สาม เมตร ส่วนของแผ่นหินด้านบนวางตัวเยื้องแนวแกนออกมา ในลักษณะของเพิงหินที่ยื่นออกมา โดยมีการสกัดพื้นที่ด้านล่างและเสาหิน อาจเป็นที่ตั้งรูปเคารพทางศาสนา หรือนั่งบำเพ็ญเพียรที่เสาหิน ด้านทิศเหนือมีภาพเขียนสีสมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นภาพลายเรขาคณิตที่เป็นสายเส้นคู่ ตามแนวนอน ห้า เส้น มีการปักเสมาล้อมรอบ แปด ทิศ เพื่อแสดงว่าเพิงหินนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพ หรืออาจใช้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ที่ประกอบพิธีกรรมทางพุทธศาสนา ปัจจุบันเสมาเหลืออยู่จำนวน เจ็ด หลัก
บ่อน้ำนางอุสา ก้อนหินสูงจากพื้นราว สอง เมตร ตรงกลางสกัดเป็นบ่อน้ำรูปสี่เหลี่ยม ขนาด สองจุดเจ็ดศูนย์ คูณ สองจุดเจ็ดศูนย์ คูณ สี่จุดห้าศูนย์ เมตร ใช้กักเก็บน้ำฝน ตำนานเล่าว่าเป็นที่อาบน้ำของนางอุสา ใกล้ๆกันเป็นเพิงหินที่มีภาพเขียนสี สมัยก่อนประวัติศาสตร์
In my lane, but something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. She hums a tune I've never heard in languages I can't speak. She writes down cities on her wrist and dreams she'll never keep. I sip my coffee, miss my cue, still anchored.
ฉันเชื่อใจเธอสุดท้ายก็ทิ้งฉันไว้อยู่ข้างทาง
Won't be here. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind.